อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นิสสันนะครับ พามาดูนิสสันนะครับ ตัวนี้เป็นนิสสัน คิกส์ตัว V นิสสัน คิกส์ก็ การออกแบบภายนอกก็ได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแบบบูมเมอแรง ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ ดี อาร์ แอล แบบ แอล อี ดี ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ หน้าจอสีสัมผัสขนาด แปด นิ้ว แล้วก็หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ รองรับระบบนำทางระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนพวก Apple CarPlay ด้วยนะครับ อืม นิสสัน คิกส์ e-POWER มีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนะครับ รุ่น S ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น E ราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่น V ที่เราดูกันตรงนี้นะครับ จะเป็นราคาที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รุ่น วี แอล ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท สีภายนอกก็มีให้เลือกนะครับ สีดำ สีขาว สีแดง สีเทา สีเงิน สีส้มนะครับ แล้วก็มอบความรู้สึกหรูหราด้วยหลังคาลอยตัวนะครับ แต่ตัวเนี้ย รุ่น V นะครับ แต่ว่าเป็นราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน มันต้อง วี แอล หรือเปล่าเนาะ แล้วก็มอบความหรูหราด้วยหลังคาแบบว่าสีดำ แต่ว่าอันนั้นเราต้องเพิ่มตังค์นะครับ แล้วก็สีภายนอกมีให้เลือกเฉพาะรุ่น วี แอล คือสี่สีนะครับ คือสีส้ม สีแดง สีเทา และสีขาวนะครับ มิติตัวรถของ นิสสัน คิกส์ e-POWER จะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อที่ สองพันหกร้อยสิบห้า มิลลิเมตร มีรัศมีวงเลี้ยวแคบที่ ห้าจุดหนึ่ง เมตรนะครับ มาพร้อมพวงมาลัย power นะครับ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า อืม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆแล้วผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ เทคโนโลยีของ e-POWER นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร แถวเรียงแบบ สาม สูบ รับหน้าที่เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และยังมีส่วนประกอบของระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า อาทิสำคัญคือเครื่องแปลงไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ อี เอ็ม ห้าสิบเจ็ด ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้านะครับ มีแรงบิดที่สูงสุดที่ สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งจุดห้าเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ มี สี่ โมดูล เทคโนโลยีนี้มอบความแรงนะครับ และก็การขับขี่ที่ราบรื่นและเงียบประหยัดนะครับ มีโหมดในการขับขี่ให้ สี่ โหมดนะครับ คือโหมด H Mode อี วี Mode และ และ E Mode นะครับ แล้วก็โหมดปกติ เทคโนโลยีที่ให้มาก็เป็นพวกระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติอัจฉริยะนะครับ และเทคโนโลยีช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้าอัจฉริยะ เทคโนโลยีเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะนะครับ และเทคโนโลยีเตือนจุดอับสายตาด้วยนะครับ เทคโนโลยีเตือนรถในทางสวนขณะถอย กล้องมองภาพอัจฉริยะรอบทิศทางเลยนะครับ เทคโนโลยีตรวจจับและส่งสัญญาณเตือนวัตถุที่เคลื่อนไหวจากกล้องรอบคัน กระจกมองหลังอัจฉริยะ ควบคุมระบบความปลอดภัยในการขับขี่นะประกอบด้วยดิสเบรก ระบบกระจายแรงเบรก ระบบเสริมแรงเบรกนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ให้ถุงลมนิรภัยมาแบบ หก จุดนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีเป็นไฟ อ่า ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ได้กระจังหน้าเป็นสีดำ เป็นสีดำออกมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีเรดาร์นะครับ การทำงานก็ของ Adaptive Cruise Control ก็จะมีแต่เรดาร์นะครับ ไม่มี กล้องที่มันเหมือนพวก Pajero นะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงาหมดเลยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ก็เครื่องเดียวกับตัว Almera ตัวเก่านะครับ มาดูที่ยางกันบ้างนะครับ ได้ยาง สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ได้เป็นล้อลาย two-tone ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีพวกกันรอยกันอะไรมาด้วยนะครับ ก็มีถึงด้านหลังเลย รถตัวนี้เป็นเทคโนอ่านิสสันนะครับ คิกก็เป็น Compact เอส ยู วี นะครับ ด้านภายใน ด้านภายในนะครับของ นิสสัน คิก นะครับ ก็จะได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ โหมดการขับขี่มีให้ สี่ โหมด ปุ่ม Start อยู่ตรงนี้ เกียร์ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ เกียร์จะคล้ายๆ นิสสัน Leaf นะครับ แล้วก็ด้านภายในก็คล้ายๆกับตัว นิสสัน Almera นะครับ มีหน้าจออ่าพวกการทำงานของระบบ ไฟฟ้ามาให้นะครับ ที่หน้าจอขนาดใหญ่ก็ ขวางขวามือเป็นมาตรวัดแบบเข็มนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีพวก cruise control นะครับ มีพวกปรับเร่งเสียงด้วยนะครับ เบาะที่ให้เป็นเบาะหนังนะครับ ความรู้สึก มันก็เป็นหนังปกติแต่ว่ามีปีกรับที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน แล้วก็ เบาะไม่ได้ใหญ่กว่าตัวเรามากมายนะครับ ภายในคล้ายๆ Almera นะครับ ตรงนี้แข็งพลาสติก ตรงนี้ได้แบบ soft touch นะครับ มีที่เก็บของมาให้ ตัวจอตัวนี้ให้มาแบบ แปด นิ้วนะครับ ขนาดใหญ่เลย แล้วก็ มี Air Auto มีพวกโหมดการขับขี่แบบนี้ครับ เออผมไปทดลองขับมาแล้วก็ไอตัวเบรกมันอะถ้าสมมุติเราปล่อยคันเร่งอะมันจะคล้ายๆรถไฟฟ้าเลยมันจะช่วยเบรกให้เราด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเข้าโหมดแบบ P นะครับส่วนโหมดเกียร์ว่างนะครับเวลาเราดันไปทางเนี้ยเราต้องค้างไว้นะครับมันถึงจะเข้าเกียร์ N ให้เรา ส่วนเราเข้าถอยหลังกับเกียร์ D เนี่ยเราก็ดันขึ้นแล้วก็ เข้าเกียร์ถอยหลังได้เลยนะครับแต่ว่าเกียร์จะดันกลับมา ในส่วนของที่เดิมตำแหน่งเดิมนะครับ ภายในก็ไม่มีอะไรมากนะครับความรู้สึกของทัศนวิสัยดีอัตราเร่งดีนะครับเพราะมันเป็นการขับเคลื่อนจากมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแต่ว่าไอ้เครื่องยนต์มันแค่ปั่นกระแสไฟฟ้ามันทำงานคล้ายๆระบบพวก มันก็เป็นไฮบริดชนิดหนึ่งนะครับเป็นพวก ไฮบริดชนิดหนึ่ง ส่วนด้านข้างนะครับตรงนี้ให้บุนุ่ม ตรงนี้เป็นสีเงินนะครับแล้วก็ตัวนี้แข็งหมดเลยนี่แข็งนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับ ด้านเบาะก็ให้มาเป็นแบบปรับมือนะครับ แล้วก็มีที่พำนักแขนมาให้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้ ก็ตัวนี้ก็บุนุ่มมาให้นะครับสำหรับลดราคาขึ้นร้านแล้วนะครับ ส่วนเบาะหลังนะครับ มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี มาให้นะครับช่องชาร์จไฟ แล้วก็แต่ว่าไม่มีที่พำนักแขนมาให้นะครับ แต่ว่าเบาะก็สามารถปรับได้นะครับปรับเอนได้เดี๋ยวผมลองปรับดูนะ อ๋อมันปรับเอนได้นิดเดียวนะครับไม่ได้เยอะอะไร ส่วนตัวนี้ไม่มีแอร์หลังมาให้นะครับสีภายในตัวนี้เป็นสีดำเพราะถ้าสี two-tone จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เฉพาะในรุ่นพวก วี แอล เบาะก็นั่งสบายดีนะครับแต่ ถ้าผมเป็นคนนั่งเนี่ยจะรู้สึกอึดอัดนะครับเพราะมันเล็กไม่ได้ใหญ่มากมาย ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็เก็บของได้ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้กล้องด้านหน้านะครับกล้องก็รอบคันเลยด้านซ้ายและด้านขวาด้วยนะครับ มีที่เก็บของด้าน คนนั่งให้นะครับเนี่ยสองด้านเลย เอาผมว่ามันไม่มีแอร์ให้แต่ว่ามันก็เย็นอยู่นะถ้าไม่มีให้ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้นั่งแถวหลังนะครับเป็นผู้ขับเนาะ ตัวนี้เวลาลงอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะมันก็สูงนิดนึงนะครับ ส่วนพวกแผงประตูด้านข้างเนี่ยมันเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับแล้วก็พลาสติกหมดเลย มีบุนุ่มตรงนี้นะครับ ดิสเบรกก็อย่างที่บอกนะครับให้แบบสี่ล้อ ส่วนตัวนี้มันช่วยของเรื่อง aerodynamic นะครับ ด้านหลังนะครับ มีกล้องหลังมาให้ แล้วก็ มีกล้องตรงนี้นี่นะครับ มีกล้องตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ อ๋อ มันเป็นที่ฉีดน้ำฝนนะครับ ที่ที่ฉีดน้ำฝนตรงนี้มาให้ แล้วก็มีกล้อง ด้านหลังนะครับ นี่กล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็มันมีกล้องรอบคัน มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ พื้นที่เก็บของนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่ ความจุก็ สี่ร้อยสามสิบสอง ลิตร ไอ้พวกผ้าพวกนี้เป็นสักหลาดนะครับ อ๋อ ไม่มียางอะไหล่ให้นะครับ มีเป็นพวกชุดปะยางเฉยๆนะครับ ส่วนเบาะก็สามารถพับแบบแบนราบได้นะครับ ก็เพิ่มพื้นที่เก็บของได้เยอะขึ้น ตัวนี้ฝาท้ายได้เป็นแบบเปิดมือนะครับ ไม่ใช่แบบไฟฟ้า ไฟท้ายเป็นแบบมุมแมลงนะครับ อ่า ตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งผู้ขับแล้วนะครับ ก็มันก็ภายในมันก็ไม่ได้กว้างอะไรนะครับ เบาะปรับมือ กระจกออโต้เฉพาะผู้ขับนะครับ มีพวกล็อกประตู ปรับกระจก มี นี่ครับ ป้องกันล้อล็อก พวกทางลื่นอะไรแบบนี้นะครับ นี่เป็น traction control ไฟหน้าปรับได้นะครับ มีหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่มาให้ขนาดใหญ่ตัวนี้ เจ็ด นิ้วนะครับ เจ็ด นิ้ว แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้ แต่รู้สึกจะไม่มี blind spot มาให้นะครับ เกียร์เป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เราเข้าปุ๊บ จะเข้าไปที่เกียร์อะไรก็แล้วแต่ มันจะเด้งกลับมาที่เดิมเหมือนนิสสันลีฟนะครับ อย่างที่บอกไป เบรกมือได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีออโต้โฮให้ มีช่องเก็บแก้วน้ำให้สองแก้วขนาดใหญ่นะครับ ก็ใส่แก้วน้ำที่มีขนาดใหญ่ๆได้เลย ส่วนปุ่มนี่ก็เป็นเราก็เห็นสัญลักษณ์นี้ก็รู้สึกว่าเราจะได้กุญแจ smart key นะครับ keyless มาให้แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างเป็นแบบเรียวยาวนะครับ
เครื่องเครื่องยนต์เวลามันสตาร์ทติด สังเกตแล้วว่าเครื่องยนต์ไม่มีสัญลักษณ์ ไม่ได้ต่อไปไหน ต่อมา
ผมจะพาเดินดูรอบคันอีกทีนะครับ ด้านหลังเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นท้ายที่ลาดลงมานะครับ เพราะมันเป็นรถ Compact เอส ยู วี นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ลาดออกมาจนเยอะมากนะครับ แล้วก็ได้เสาอากาศแบบครีบฉลาม มีที่จับราวหลังคามาให้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันต่อนะครับ